ตลาดหุ้นไทยปิดวันนี้กับความเป็นอยู่ที่ดี ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง จุด ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างมีความหมาย เก้าจุดหกสี่ จุด หรือ ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ที่เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสามนาทีมูลค่าการซื้อขายที่เกิดขึ้นในวันนี้มีค่าเกือบ สามสิบสี่ ล้านบาท แต่เหตุใดที่มันเป็นเรื่องสำคัญ ตลาดหุ้นเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจที่มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเรา และการเข้าใจว่าทำไมตลาดหุ้นจึงเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วเช่นนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการวางแผนการลงทุนและการตัดสินใจทางการเงิน ในวันนี้เรามาดูกันว่าหลักทรัพย์ใดที่มีการซื้อขายสูงสุด ห้า อันดับ ซึ่งมีผลต่อการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นวันนี้ DELTA ปิดที่ราคา สองร้อยสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ บาท ซึ่งเพิ่มขึ้น สอง บาท มีมูลค่าการซื้อขายที่สูงสุด ในวันนี้ทำให้เป็นหลักทรัพย์ที่น่าสนใจสำหรับการลงทุน AOT ก็เพิ่มขึ้นอย่างมีความหมาย สองจุดสองห้า บาท ปิดที่ราคา สี่สิบสองจุดสองห้า บาท มีการซื้อขายที่สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหกจุดสามหนึ่ง ล้านบาท KBANK ก็ไม่พลาดการเพิ่มเติมราคา สอง บาท ปิดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ บาท มีการซื้อขายที่สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสองจุดสี่หก ล้านบาท CPALL ก็มีการเพิ่มราคา ศูนย์จุดสองห้า บาท ปิดที่ สี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ บาท มีการซื้อขายที่สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้าจุดสามสอง ล้านบาท ADVANC ก็ไม่พลาดการเพิ่มราคา สอง บาท ปิดที่ สามร้อยสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ บาท มีการซื้อขายที่สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสองจุดสี่หก ล้านบาท แต่เหตุใดที่ดัชนีตลาด mai ลดลงลบ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด จุดหรือลบ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนีนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับการวิเคราะห์ตลาดหุ้นและการตัดสินใจการลงทุนมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่ดัชนีตลาด mai มีการเคลื่อนไหวตรงกันทิศทางกับดัชนีตลาดหุ้นไทย แต่เหตุใดมันเป็นเรื่องที่น่าพิจารณาและวิเคราะห์เพิ่มเติม ดัชนี SET หนึ่งศูนย์ศูนย์ ก็มีการเพิ่มเติมราคา สิบห้าจุดสามสาม จุดหรือ ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการเพิ่มเติมที่ดีและดัชนี SET ห้าสิบ ก็เพิ่มขึ้นอย่างมีความหมาย เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด จุดหรือ ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้เรามองเห็นว่าตลาดหุ้นในวันนี้มีการเคลื่อนไหวที่ดีและมีความสำคัญ แต่เหตุใดที่มีการเพิ่มเติมราคาอย่างมากขนาดนี้ มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและต้องการการวิเคราะห์เพิ่มเติมมีการตอบโต้ตลาด หรือมีข่าวสารที่มีผลต่อตลาดหรือไม่ มันเป็นเรื่องที่น่าพิจารณาและต้องการการศึกษาเพิ่มเติม ตลาดหุ้นเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจที่มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเรา และการเข้าใจว่าทำไมตลาดหุ้นจึงเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว เช่นนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการวางแผนการลงทุน และการตัดสินใจทางการเงินการเข้าใจตลาดหุ้น และการเคลื่อนไหวของดัชนีเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการลงทุน และการตัดสินใจทางการเงินในสมัยนี้ คุณคิดอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในวันนี้ มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและต้องการการวิเคราะห์เพิ่มเติมคุณคิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีสำหรับการลงทุน มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในวันนี้ มาร่วมพูดคุยและแบ่งปันเหตุผลกันได้เลย